สวัสดีครับเพื่อนๆ ภาษาญี่ปุ่นวันละนิดจิตแจ่มใสวันนี้เสนอตอน HIRAGANA 練習動物生き物ตอนที่ 3 นะครับ ก็เหมือนเดิมครับอุซุย HIRAGANA โอเอ็มปิสึเดนาโซริมาโชนะครับ ไปลุยกันเลยวันนี้ก็จะเป็นอยู่ในพวกสัตว์ต่างๆอยู่เนาะเริ่ม ตึงสีกับหัว ออกเสียงว่าคะนะครับ แล้วก็ขีดยาว ขีด ลงล่างมอม้าเป็นฮะ มีสองขีดเสียงขุ่นจะเป็นบะนะครับออกเสียงว่าขาบะ ขาบะนะครับก็จะเป็นตัวฮิปโปโปเตมัสนะครับโดยส่วนตัวพี่ริวชอบคาบะมากมันเท่ดี คาบะคาบะ <laughs> ฮิปโปนะครับต่อซะ เขียนอย่างนี้ แล้วก็ขีด เนาะแล้วก็ลุจะเป็นเลข3นะครับ แล้วก็มีหาง อารมณ์ประมาณนี้คือลุนะครับผมอ่านว่าซารุ ซารุนะครับซารุก็จะเป็นลิงนะครับ ซารุเนาะ ต่อ เริ่มต้นจากเขียนเหมือนตัวชิ นะครับแล้วก็มี2ขีดอันนี้อ่านว่าโมะนะครับอีกที่หนึ่ง ขีดลงมา แล้วก็2ขีดนะครับอันนี้ก็โมะ แล้วตามด้วยตัวอึน อันนี้ทุกคนน่าจะจำได้แล้วเนาะแล้วก็เจออีกแล้ว4กับหัวคือคะนะครับ แล้วก็มี2ขีดเป็นเสียงขุ่นเป็นงะนะครับ ก็จะออกเสียงเป็นโมโมงะ โมโมงะนะครับโมโมงะก็คือกระรอกบินนะครับเพื่อนๆเคยเห็นตัวจริงไหมกระรอกบินน่ารักมากมันบินได้ด้วยแหละ <laughs> ต่อนะโค นะครับ2ขีดบนล่าง ต่อไปตัวอุนะครับมีลูกตาแล้วก็ยิ้มกว้างๆเนาะอุ ตัวนี้น่าจะคุ้นแล้วใช่ไหมเขียนเป็นตัวชิแล้ว2ขีดถูกต้องตัวโมครับ แล้วก็ขีดซ้ายขีดขวาผอมๆยาวๆเป็นตัวลิ โอเคตัวนี้จะออกเสียงว่าโคโมริ โคโมรินะครับก็คือค้างคาวนั่นเองนะครับ ลูกตาค้างคาวน่ารักมาก <laughs> แล้วก็สุดท้ายโอ้โหยาวมากเลยชื่อตัวนี้ เริ่มต้นขีดบวกลงมานะครับแล้วก็เขียนเหมือนตัวนก อันนี้ออกเสียงว่าอะนะครับ แล้วก็เขียนเลข5เลข5คือตัวละอ่ะเนาะ อาละ แล้วก็ขีดซ้ายขีดขวาอ้วนๆห่างๆกันหน่อยคืออี แล้วก็ตัวนี้คือคุนะครับ เพิ่ม2ขีดเป็นเสียงขุนเป็นงุ คุเป็นงุนะครับแล้วก็2ขีด ตรงกลางขีดลงมามอม้า ก็จะเป็นมะ โอเค อันนี้จะออกเสียงว่าอะไรกุมะ อะไรกุมะนะครับคืออาราอิกุมะอะไรกุมะตัวแรกคูณนั่นเอง นะครับน่ารักดีเนาะตัวนี้ โอเค วันนี้นะครับก็จะได้คำใหม่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวลุนะครับเพราะปกติเลข3เฉยๆมันจะเป็นตัวโละนะครับพอมันลิ้นพันเข้ามาเนี่ย3เหมือนกันแต่ลิ้นพันก็จะเป็นตัวรุนะครับแล้วก็คำใหม่ก็คือตัวโมะนี่แหละมั้งเนาะ ตัวโมะนะครับตัวโมะก็อย่างที่บอกเทคนิคก็คือเขียนชี้ก่อนแล้วก็2ขีดนะครับ นอกเหนือจากตรงนี้ก็ตัวอะนะครับตัวอะก็คือเหมือนเราไม่ค่อยได้เขียนเลยเนาะที่ผ่านมาอะก็จะเป็นตัวบวกลงมาแล้วก็เขียนตัวโนะ นะครับโอเควันนี้เราก็ได้HIRAGANAตัวใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆก็พยายามจัดเวลานะครับฝึกเขียนHIRAGANAให้มากๆนะครับแบบฝึกหัดพี่ริวแจกอยู่ในทาง Facebook อ่ะเนาะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมรับแจกได้เลยนะครับอยากให้ฝึกเขียนกันบ่อยๆเราจะได้จดจำตัวอักษรได้นะครับเพราะว่าไอ้ตัวอักษรนี้มันได้ใช้ตลอดอยู่แล้วไอ้ตัวHIRAGANAเนาะไม่เสียเวลาฟรีในการที่จะมาฝึกแน่นอนนะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับรบกวนกดถูกใจนะครับแล้วก็แชร์แล้วก็ถ้าเป็นไปได้คอมเมนต์เยอะๆนะครับเพราะว่าพี่ริวชอบให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาจะได้อ่านแล้วชื่นใจนะครับว่าเพื่อนๆติดตามกันอยู่เนาะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย